เก่งในทางที่ดีดีก็ดี ดีต่อผู้อื่นดีต่อตนเองด้วยไม่ใช่ว่าดีต่อคนอื่นอย่างเดียวต้องดีต่อตนเองตนเองพยายามให้มีความสุข อะไรที่เป็น ไวรัสเป็นเชื้อโรค ในร่างกายในจิตใจเราก็พยายามขจัดออกเช่นว่าความเครียดความเครียดความหงุดหงิด อันนี้เราต้องดีต่อตนเองต้องดีต้องดูแลตนเองพยายามขจัด เอาสิ่งนั้นออกชีวิตเราไม่มากไม่เยอะ แค่ร้อยปีอย่างมากแค่ร้อยปีก็พยายาม ให้มีความสุขมากๆไม่สร้างความทุกข์ไม่หาเรื่องหาราวให้เกิดความทุกข์อันนี้ เน้น นึกถึงความสุขของตนเรียกว่า ดีต่อคนอื่นแล้วดีต่อตนเอง เก่งดีฉลาดฉลาดในการ เล่าเรียน ฉลาดขยันถ้าขยันไม่ขยันก็ เจ๊ง ไม่ไม่ไม่เกิดอะไร ไม่กตัญญูก็เสื่อม ไม่กตัญญูต่อผู้มีพระคุณไม่กตัญญูต่อวัตถุสิ่งของ ก็เกิดความเสื่อมสิ่งของเสียหายบุคคลไม่เชื่อถือไม่นับถือไม่เคารพไม่รัก นั่นเองฉะนั้นวันนี้ก็ฝากแค่ เก่งดีขยัน ฉลาดขยันกตัญญูคุณธรรมก็ในบุญ ทำบุญวันเกิดโรงเรียนวันนี้ก็ขออำนวยพรให้คณะครู ทุกท่าน นักเรียนทุกคนจงมีความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัย ไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงให้มีความเจริญรุ่งเรืองเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมแล้วไซร้ขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จและพลันสำเร็จ จงทุกท่านทุกคนเทอญขออนุโมทนา